สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆชาวทุเรียนมือใหม่ทุกๆท่านครับผม วันนี้ <coughs> วันอังคาร ที่ 25 พฤศจิกา 2568 คลิปนี้ผมจะ มาแชร์มา <coughs> แนะ ประสบการณ์ที่การดูแลทุเรียนเล็ก ของสวนของผมนะครับ สวนทุเรียน J&I เป็นสวนทุเรียน สวนเล็กๆครับผมปลูกไว้กินเอง ผมก็เลยอยากมาแชร์ ประสบการณ์ที่ ได้ดูแล ได้บำรุงรักษา เกี่ยวกับทุเรียนเล็ก ของสวนผมนะครับ วันนี้จะ พูดถึงเรื่องการ ให้น้ำ ช่วงหน้าหนาวนะครับ การให้น้ำช่วงหน้าหนาว <coughs> และหลายคนอาจจะ กะเกณฑ์ไม่ถูกนะครับ รดมากไปก็ แฉะรดน้อยไปก็แห้งเร็ว ทุเรียนเสี่ยงต่อการ นอกหนาวนะฮะ ถ้าน้ำเขาไม่พอถ้าน้ำเขาไม่ถึง ทุเรียนเล็กเนี่ย จะไวต่อ สภาพอากาศมากครับผม นี่ก็ช่วงเย็นๆครับบ่าย 4 โมง บ่าย 4 โมง กว่าๆแล้วครับ คือการรดน้ำของผมเนี่ย ผมจะรดวันเว้นวันนะครับ วันเว้นวัน คือดินของผมเนี่ยมันเป็นดิน เหนียวนะครับพื้นที่นี้เป็นดินเหนียวล้วนๆดินเหนียวเขาเรียกดินโป่งดินอะไร ดินที่ คนโบราณเขา คนโบราณแถวภาคอีสานนี่นะฮะแถวนี้แหละแถว คนในหมู่บ้านนี่แหละเขาชอบจะเอาไป กินครับผม สมัยก่อน มันคล้ายๆเป็นดินโป่งนะครับดิน ผมก็ ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายครับมันดิน มันมี มัน ยังไงล่ะ คุณภาพดินมันดีขนาดไหนผมก็ไม่ได้ศึกษาดูนะครับ คือ ก็อยากจะ บอกเพื่อนๆครับ คือดินเหนียวข้างใต้เนี่ย คือพื้นที่นี้ผมเอาดิน คล้ายๆเป็นดินหน้าดิน มาถมครับถมที่บางๆครับผม การให้น้ำของผมเนี่ย คือผมก็ให้ ขนาดพื้นที่ดินเหนียวนะครับผมก็ให้แบบ ให้แต่ตอนเช้านะครับ ผมเคยโชยน้ำแล้วมัน ผมรู้สึกมัน จะ แฉะไปครับ ผมเคยโชยน้ำตอน อากาศร้อนๆช่วง 5 โมงถึงเที่ยงเนี่ย ผมว่ามัน ไม่ดีเท่าไหร่ เกี่ยวกับ พื้นที่ของผมนะครับ ผมก็เลย อัดตั้งแต่เช้าครับ อัดน้ำตั้งแต่เช้า ก่อนปกติ ผมอัดรถ 5-10 นาทีนะครับ 5-10 นาที แต่หน้าหนาวลมทั้งลมทั้งแดดอย่างนี้ผมเลยอัดไป20 นาที อัดไป 15 ถึง 20 นาที คือมันเป็นผมลดสายนะครับผมลดสาย เป็นไดโว่เล็กๆครับผม เป็นไดโว่เล็กๆผมเคยเอาไดโว่ใหญ่ ไดโว่2แรงอ่ะมันเกินไปครับ มันทำให้ ทุเรียน นั้นแฉะเกินไปครับมันน้ำเกินน้ำเกินเรากะน้ำ ยากคือมันแรงเกินไปครับผม มัน คือ น้ำน่ะมันซึมไม่ทันแต่มันท่วมเร็วครับ ประมาณนั้นน่ะ มันกะเกณฑ์ยากผมก็เลยเปลี่ยน ไดโว่ตัวใหม่ คือก็ สำหรับคนที่มีเวลาหน่อยนะครับ ที่มีเวลาให้กับทุเรียนหน่อยครับ รถสายเนี่ย คือก็ต้องใช้เวลารถ ผมก็ตื่นตั้งแต่ ถ้าทำได้นะครับที่เพื่อนๆพี่ๆถ้าทำได้นะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4ครับผม บางวันผมก็ ถ้า จะมีงานตอนกลางวัน บางวันผมก็ ตี 3กว่าๆผมก็มาลดแล้วครับ พอจะเสร็จมันก็เกือบสว่างพอดี มันก็ อย่างนั้นก็ได้ครับ อย่างนั้นก็ได้ คือผมจะลด ให้น้ำลดผมลด รอบโคนต้นนะครับให้น้ำไหลออก ให้น้ำไหลออก <coughs> ไหลออก ไป ด้านข้างเขาจะขังอยู่นิดๆนะครับ เขาจะขังน้ำขังอยู่นิดๆคือเพื่อนๆสังเกต ถ้าประมาณ5 นาที 10 นาทีถ้าไปดู น้ำเขาซึมหมดก็พอดีครับก็พอดี5 นาที 10 นาทีนะครับไม่ใช่ทั้งวันก็ ไม่ซึมมันก็ไม่ดีเหมือนกัน <coughs> คือผมก็เลยมา บอกมาแชร์เพื่อนๆพี่ๆครับผม คือ ช่วงนี้เขาก็ เข้าใบเพสลาดแล้วครับ ใบเพสลาด ใบก็สวยนะครับ ผมรดเมื่อเช้านี้ครับผมรดน้ำเมื่อเช้า ใบเขา กำลัง สวยดีครับสวยดี ผมก็มาแชร์ เกี่ยวกับประสบการณ์การให้น้ำทุเรียนครับผม อยากแนะเพื่อนๆพี่ๆ เผื่อเป็นแนวทางครับผม ลดให้ถึงครับอัดตอนเช้าเลยฮะไม่ต้องรอโชยตอนกลางวัน คือลด วันเว้นวันครับผมลดวันเว้นวัน อัดตั้งแต่เช้าก็พอครับผมไม่ต้องไปโชย ไม่ต้องโชยน้ำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม